โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเหรียญนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับนี่ ตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ ของที่ระลึกนะครับ เพียงสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ insert นะครับสองคูณสิบคือ ใส่เหรียญสิบไปสองเหรียญ step ที่สองนะครับ choose the design เลือกแบบที่ต้องการนะครับ ก็จะมีสามแบบนะครับ นี่ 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 แล้วก็ pick up the coin นะครับ กรุณาหยอดเหรียญนะครับ อ่า เป็นเหรียญสิบสองเหรียญนะครับ เรามาดูกันว่าขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงนะครับ ของที่ระลึกนะครับ โอเค หยอดไปเลย ปุ๊บ หนึ่งเหรียญทึบ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็เลือกรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอารูปนี้แล้วกัน ให้พี่ฟินนะครับนี่ อ่ากดปุ๊บ อ่าทำงานแล้วครับ ดู นะครับทำงานแล้ว ปั๊มแล้ว อันดับแรกก็คือโรเตอร์จะหมุนเลือกแม่พิมพ์ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาเป็นไง เสร็จแล้ว นี่ไง นะครับยี่สิบบาทนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวให้พี่ฟินนะครับ นี่ โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ดูสวยไหม ประมาณนี้ นะครับ เป็นของที่ระลึกที่ครั้งหนึ่งเรามาเที่ยวนะครับ ที่เนี่ย สวยมากเลยครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่ระบายสีด้วยนะครับ ตรงนี้ทางเข้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ